สวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้พบกันวันที่ 12 เดือน 9 2566 นะ เวลาตอนนี้ เกือบจะ 11 นาฬิกาแล้วนะ ตอนนี้เวลา 10 นาฬิกา 59 นาทีนะครับ ก็พวกเรานะยังอยู่ในส่วนของขบวนการนะฮะสำคัญเนาะในการ เทรดนะฮะ กลยุทธ์ M15 นาทีนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะเป็นการอธิบายนะครับเกี่ยวกับการ ใช้ Trend Line นะครับ ในแบบของผมเนาะนะในแบบของผมก็คือการใช้ Trend Line นะฮะ ในกราฟ M15 นะครับ ในโครงสร้าง L โครงสร้าง H นะฮะว่า มันมี วิธีการนะฮะอย่างไรนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นเลยนะฮะผมเชื่อว่า หลายๆท่านนะฮะที่ได้เห็นวิดีโอชุดนี้นะครับน่าจะเข้าใจแล้วนะฮะว่าขบวนการเทรดของผมเนี่ยนะฮะในการเทรด M15 เนี่ยผมใช้อะไรบ้างนะครับ หนักครับหนักมากนะฮะ โอเคนะฮะ มันเป็นอย่างนี้ นะครับมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ คือนะครับการ ใช้ Trend Line เนี่ยนะฮะเราจะ ใช้นะฮะในกรณีที่ ราคาเนี่ยนะฮะ เป็นเทรนลงมาอย่างเงี้ย อันนี้คือ Trend Line ขาลงนะฮะคือ Trend Line ขาลงนะฮะ การใช้ Trend Line ขาลงในกราฟ M15 นั้นนะฮะ ผมจะใช้ในกรณีที่มันวิ่งลงมานะฮะแล้วมาสัมผัส นะฮะ สัมผัสกรอบที่เรียกว่ากรอบ L นะฮะอันนี้คือสมมุติไม่ไปเป็น มันเป็นขาลงนะครับมันเป็นขาลงมาอย่างนี้นะฮะซึ่ง นะครับทุกท่านจะเห็นว่านะครับในโครงสร้าง M15 นาทีเนี่ยนะฮะ กราฟ นะฮะต้องวิ่งลงมานะครับ ต้องวิ่งลงมาอย่างนี้ วิ่งลงมาอย่างนี้ นะครับ แล้วมาวิ่งมาถึง L นะฮะก็คือ L ก็คือจุดบริเวณเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะคือ L เนี่ยเราได้มาจาก 3LB นะฮะ 3LB นะครับที่ line break นะก็คือมันจะเป็นกรอบ L นะ ตรงนี้นะครับมันจะเป็น โครงสร้างของ M15 นาที นะครับ ไอเนี้ยคือ trend line นะครับ ทุกท่านจะสังเกตว่านะฮะไอเจ้า trend line เนี่ยนะฮะมันจะมีการวิ่งลงมาถูกไหมนะครับในกรณีที่เราจะรอเล่น buy ใช่ไหม เราจะรอเล่น buy นะครับ เราจะเล่นได้อย่างไรนะฮะ มันต้องครบองค์ประกอบอะไรบ้างนะฮะ ผมได้อธิบายแล้วนะการตี trend line เนี่ย เรา เมื่อเราเห็นนะฮะกราฟเนี่ยมีการเบรกขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บ นะครับ เรานะฮะไปดูฝั่งซ้ายนี่เลยเนาะที่ trend line ที่มันลงมาอย่างเงี้ยนะฮะเราไปดูตำแหน่งนะฮะ นับจากตำแหน่งปัจจุบันเลยนะ มันต้องเกิดขึ้นอย่างน้อยเนี่ย3นะ3ตำแหน่งเนาะ3ตำแหน่งก็คือตรงนี้ก็คือ1นะครับตรงนี้ก็คือ2 3 4นะครับเห็นไหมนะฮะอย่างน้อยเนี่ยมันต้องเกิดนะฮะการสัมผัสเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย3ขึ้นไปนะฮะมันถึงจะเกิดเป็น trend line ที่มีประสิทธิภาพนะฮะอย่างเช่นตัวอย่างในภาพนี้นะฮะมันเกิด1 2 3 4มันเกิด4ฮะมันเกิดการสัมผัสนะฮะ2 3 4แล้วก็ทิ้งลงมานะฮะแล้วมาชนนะฮะกรอบ L นะฮะกรอบ L แล้วมีการปฏิเสธขึ้นไปแล้วก็เบรกในที่สุดนะฮะซึ่งมัน break line นี้ นะฮะ ซึ่งหมายความว่านะฮะในกรณีที่มันเบรกนะฮะลายแบบนี้แล้วนะฮะนี่แหละนะฮะก็คือเป็นสัญญาณที่เรา จะเหนี่ยวนะครับเหนี่ยวไกก็คือเหนี่ยวฝั่ง buy ขึ้นไปนะครับนั่นเองเนาะโดยการนะฮะเราจะใช้ Fibo ตีนะครับ ตีเนาะมันก็จะมีโซนเนาะที่เรียกว่าโซน PO นะครับบริเวณแถวนี้ นะครับแล้วเราจะรอให้ราคามันร่วงมา โครงสร้างย่อยร่วงมานี่ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับอันนี้คือเป็นการเข้านะครับในกรณี trend line M15 นะเป็นขาลงมานะฮะชนกรอบ L นะครับ ส่วน ขาลงล่ะนะฮะขาลงเราจะเล่นอย่างไรนะขาลงก็ จะเป็น ลักษณะเดียวกันนะสมมุติว่ากรอบด้านบนนี่เป็น high นะฮะ แล้ว trend line เป็นขาขึ้นอย่างเงี้ย เป็นขาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม trend line นะก็ต้องมีการสัมผัสนี่อย่างน้อยเนี่ย3ตำแหน่งเดิมนะครับ3ตำแหน่งเหมือนเดิมเนาะ กราฟเนี่ยต้องมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือโครงสร้างของ M15 แล้วหลุดอย่างเงี้ย นะหลุดลายตรงนี้นะ หลุดตรงนี้นะฮะมันกี่ครั้งมันสัมผัสกี่ครั้งนะคือ1 2 3 4นะฮะเห็นไหมนะ เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่มันมากกว่า3ครั้งเนี่ยนะฮะที่มันจะเกิดเป็น trend line ได้นะฮะ2ครั้งผมไม่ใช้งานนะต้อง3ครั้งขึ้นไป4ครั้งผมก็ใช้งาน5ครั้งก็ใช้งานนะฮะ ขอให้มันมากกว่า3นะฮะเห็นไหมมันจะมีการ สัมผัส1 2 3นะฮะ สังเกตดูนะฮะ พวกเรานี่จะตีเป็นแนวระนาบมานะฮะมันจะสัมผัสเส้นลายนี่นะแล้ว เมื่อ ครบแล้วนะฮะมันมักจะมีการ ทิ้งลงมาอย่างเงี้ย มันก็จะ break line นะ ก็คือจุดนี้มันเป็นจุดที่เขาเบรกถูกไหมนะฮะเมื่อ เขา break line นะฮะตรงนี้ไอ้ตรงจุดนี้มันก็คือ H H นี่ก็คือมันเป็นแนวต้านที่เราหามาจาก T line break นะครับเห็นไหมมันมักจะมีนัยสำคัญนะฮะตรงบริเวณโซนพวกนี้นะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นโครงสร้างของ M15 นาที M15 นาทีนี้เราไว้เหนี่ยวอย่างเดียวนะฮะ เราไว้เหนี่ยวอย่างเดียวday หนึ่งนี่เราไว้ดู T line break เพื่อจะหากรอบ H แล้วก็กรอบ L อย่างเงี้ย เห็นไหมนะฮะจากนั้นนะฮะเมื่อเราเห็นพฤติกรรมของกราฟเนี่ยนะฮะที่มันปฏิเสธในโซนนะฮะหรืออาจจะเหนือโซนก็ได้นะบางกรณีมันอาจจะเหนืออย่างเงี้ยแล้วมันค่อยทิ้งอย่างนี้ก็ได้นะฮะมันก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันเนาะตราบใดที่มันปรากฏอยู่ที่เหนือ high นะฮะ เมื่อมันเกิดขึ้นอย่างนี้นะฮะเราก็จะนำไอ้เจ้า Fibo นะฮะ มาตรฐานเลยนะเรามาตีนะฮะมันก็จะได้โซนที่เรียกว่าโซน PO นะPO นะฮะแล้วเราค่อยรอให้ราคามันย้อนกลับมาที่ PO เนี่ยแล้วก็ sell ลงมาSL ตั้งไว้ที่เหนือกรอบนะฮะแบบง่าย นะครับอันนี้คือมาตรฐานนะครับคือการเล่นมาตรฐาน แบบโครงสร้างกรอบ L high นะง่ายๆเลย นะครับเราจะเล่นกันอย่างนี้เลยทีเดียวนะฮะ แล้วถามว่าการเล่นนะฮะด้วยโครงสร้าง M15 กรอบ L high เนี่ยนะฮะเราเล่น จบในวันไหม จบในวันนะฮะ คือจบในวัน เพราะถ้าทุกท่านนะดูนะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง คู่นี้ นะครับคู่นี้ EUR CAD เนี่ยนะฮะ ก็ที่จริงแล้วมันเป็นการวิ่งเนี่ยค่อนข้างกว้างนะฮะค่อนข้างกว้างอย่างไรนะฮะก็คือเราจะเห็นว่า ตรงบริเวณเส้นสีเขียวเนี่ยนะฮะมันเป็นกรอบ L นะฮะกรอบ L แล้วราคานี่นะฮะ มีการวิ่ง ลงมานะเป็นลักษณะของการวิ่งเป็นเทรนนะฮะขาลงของ M15 นาทีนะฮะซึ่งเป็นชุดที่เขาวิ่งลงมาอย่างนี้ นะครับ วิ่งลงมาอย่างนี้นะฮะมาสัมผัสที่ L นะฮะเมื่อมาสัมผัสที่ L แล้วนะฮะ ดูนะ อันนี้คือโครงสร้างของ M15 นะครับ M15 นาทีไอ้เส้นสีเขียวนี่ก็คือ L นะครับ ราคามีการวิ่งลงมา แล้วก็เบรก ตรงนี้ นะครับ สังเกตดู Trend Line นะฮะว่า Trend Line เนี่ยมันถึง3ตำแหน่งไหมนะฮะก็คืออาจจะเป็น 1 2 3นะครับ อันนี้4ก็ได้แล้วแต่ เนาะแต่มันไม่เต็มคลื่นนะฮะถ้าจะเต็มคลื่นเนี่ยมันต้องลงมาสัมผัสด้านล่างนี่ จะถือว่าเต็มคลื่นเนาะแต่ถามว่า ไม่เต็มคลื่นได้ไหมมันก็พอได้นะฮะแต่มันก็ไม่ค่อยดีนะฮะแต่ถ้ามันเต็มคลื่นมาเลยเนี่ยมันจะดีเนาะแต่ว่าไอเนี้ย เราอาศัยว่าตรงนี้มันเป็น L นะ เมื่อมันเป็น L นะฮะมันเบรกชุด L อย่างเงี้ยนะฮะผมใช้ Fibo ชุดหนึ่งเนี่ยมาตี ไอโซนนี้มันจะเป็น PO นะฮะ PO ใช่ไหมถ้าเราจะเล่นเนี่ยเราก็จะ buy จากโซนนี้ขึ้นไป นะครับ SL ก็จะตั้งไว้แบบนี้นะครับซึ่งการเล่นในลักษณะแบบนี้มันเป็นการเล่นนะฮะเราจะดูว่าไอ้จุดความเสี่ยงของเราเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับผลตอบแทนเนี่ยมันคุ้มไหมถ้าคุ้มมันก็ buy ได้นะแต่ถ้ามองว่าเอ้ยกรอบมันเยอะเกินไปนะกรอบมันลงมาอย่างนี้มันเยอะเกินไปเราไม่เล่นนะฮะ เราก็ไปหาสัญญาณคู่อื่นเล่นนะฮะเพราะว่ามันมีคู่อื่นที่ให้เราเล่นเนี่ยมากมายนะฮะเดี๋ยวผมจะลองไล่ไปดูนะเดี๋ยวผมจะหาคู่สวยๆแล้วอธิบายให้ทุกท่านดูนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมไม่ได้เตรียมกราฟมาก่อนเลยนะฮะผมไม่รู้ว่า มันจะมีสัญญาณให้ผมอธิบายหรือไม่นะฮะ ไปดูนะครับ สักครู่หนึ่งเนาะเนี่ยฮะเดี๋ยวผมไปเอาคู่เงินเข้ามาก่อน My Sick Book นะฮะ My Sick Book เดี๋ยวไปดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไล่จาก อันดับที่ 28 ขึ้นไปแล้วนะฮะ ไปเริ่มตั้งแต่คู่ NZDCHF แล้วกันเนาะ NZDCHF นะครับNZDCHF นี้ มันลงมาแล้วเนาะนะมันลงมาถึงจุดนี้แล้ว ต่อไปเป็น ไล่ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอเนาะ NZDCAD นะครับ ไปดูเนาะ NZDCAD เห็นไหมนะมันเบรกตรงนี้นะฮะ ผมจะอธิบายตรงนี้ไอ้ที่จริงตัวนี้มันผ่านนั่นแหละนะฮะ เห็นไหมนะฮะมันจะเกิดลักษณะแบบคล้ายๆผมอธิบายเลยนะเห็นไหม ตรงนี้มันเป็น high นะไอ้เส้นสีแดงเนี่ยนะเดี๋ยวไปดู ที่กราฟ day ก็ได้ ที่กราฟ day เนาะ ตรงนี้มันเป็น high นะฮะ ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวลบออก ตรงเส้นนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ mark เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ไอ้สีน้ำเงินนี่มันคือ high นะ ที่ผมหามาจากไอ้ เจ้า Trend Line เนี่ยนะแต่ตรงนี้มันเป็นการเล่นไปกับเทรนเนาะนะครับ อย่าลืมนะมันจะมีสองอย่างนะก็คือการเล่นสวน Trend Line กับการเล่นตาม Trend Line ลงมานะฮะมันจะมี2แบบเนาะอย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือการเล่นกรอบ high ที่มันเป็นไปกับเทรนซึ่งมันจะมีพลังนะฮะเป็นพิเศษ ไปดูนะครับแท่งเทียน นะฮะ มันเกิดนะฮะลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำภาพให้เห็นแบบ ชัดเจนกันนะฮะ ซึ่งนะครับราคามีการวิ่งขึ้นมานะครับตรงนี้ไอผมใช้ฟิโบตีเนาะ อันนี้ ผมตีจากจุดที่เขาหลุดเบรกฮะก็คือหลุดตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือการตีอีกแบบที่หนึ่งนะฮะ หรือการตีแบบที่สองนะการตีแบบที่สองก็คือเรารอให้ราคามันลงมาอย่างนี้แล้วรอให้มันย้อนกลับนะฮะเราก็จะได้กรอบตรงนี้กรอบ L เนี่ยนะฮะปึ๊บ เห็นไหมราคามันก็จะวิ่งเข้าโซนเนี่ยนะฮะมันก็จะทิ้งลงมานะครับให้ทุกท่านสังเกตดูนะฮะว่า นะฮะ ไอ้ตรงนี้ตรงเส้นสีน้ำเงินนี่ก็คือ H นะครับ H เห็นไหมนะฮะตรงนี้คือ M15 นะM15 นาทีนะฮะ ตรงนี้คือกรอบ H นะฮะM15 นาทีนี้มีการวิ่งขึ้นมา มาถึงตรงนี้ แล้วก็หลุดเบรกลงมาอย่างนี้ นะครับหลุดเบรกลงมาที่ตรงนี้นะฮะมันเกิดขึ้นที่กรอบ high นะฮะ จากนั้นตรงนี้คือ PO นะครับ PO ที่ เราวัดจากตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ กรอบตรงนี้นะฮะ แล้วราคาวิ่งกลับขึ้นมาที่ PO นะจากนั้นราคาก็ทิ้งลงมาอย่างนี้ นะครับ นี่แหละนะฮะคือลักษณะนะที่เขามักจะเกิดนะเขามักจะเกิดแบบนี้ นะครับ นะอันนี้คือขาลงนะที่มันเกิดขึ้นที่ H นะฮะ เกิดขึ้นที่ H มันจะเกิดแบบนี้นะฮะแล้ว พฤติกรรมนะฮะของเขานี่มันมักจะเกิดแบบนี้แหละนะคล้ายๆเดี๋ยวผมจะไล่ไปอีกเผื่อจะเจอนะฮะสัญญาณแบบจะ อันดับที่26อ่ะ CHF JPY นะฮะเดี๋ยวไปดู CHF JPY เป็นยังไงนะฮะ ตรงนี้นะก็ CHF นี่ก็บายขึ้นไปได้อยู่นะฮะ จากรูปแบบบายได้นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปตรวจไอ้เช็คดูว่าตรงนี้มันเป็นกรอบ L ถ้าเป็นกรอบ L ก็บายได้นะฮะ ทุกท่านจะเห็นว่านะฮะ CHF JPY นี่นะฮะตรงเส้นสีแดงนี่ก็คือกรอบ L นะที่ผมจับ ทุกท่านดูดีๆนะฮะ แต่ถามว่ามันสวยไหมมันไม่สวยเท่าไหร่นะฮะแต่มันก็พอได้เนาะนะครับเพราะว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่สวยอะไรเพราะว่ามันมีไอเนี่ยอยู่นะฮะ1 2ที่จริงแล้วถ้าตามหลักการจริงๆนะฮะ การจับคู่ลายเนี่ยนะผมจับ2ใช่ไหมล่ะฮะ คือจุดนี้1นะครับ ที่จริงมันควรที่จะเกิด กับตัวบริเวณเนี้ยนะฮะแต่ถามว่าถ้าเกิดลักษณะแบบนี้มันเล่นได้ไหม มันก็พอเล่นได้นะเพราะว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็น high ก็อาจจะเป็น L เหมือนกันเนาะ ถ้ายึดเนาะถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องของบิตเนี่ยไอลายเนี่ยเท่าไหร่เนาะก็อาจจะผ่าอย่างนี้เลยเนาะก็อาจจะยึดอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานเนาะที่เกิดขึ้นนะฮะก็ถ้าผมยึดอย่างนี้นะครับผมก็จะได้กรอบ ตรงนี้ก็จะเป็น L นะฮะก็จะเป็น L แต่ถามว่า L สวยไหมไม่สวยนะเพราะว่ามันมีไอซีไลน์เบรกไอเล็กๆนี่ขึ้นอยู่ด้านบนอยู่นะฮะมันควรที่จะ เกิดบริเวณนี้มากกว่าเนาะแต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับเพราะว่าเรานี่เล่นในระยะ ไม่ไกลมากนะฮะเราจะเล่นในระยะกรอบของโซนราคาที่ไม่ค่อยได้อะไรมากมายนะฮะ สังเกตดูนะฮะ ถ้าเกิด เราหานะ trend line นะเราตี trend line หา ก็ ถ้าเป็นชุดล่าสุด ชุดล่าสุดยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอลายที่3ตำแหน่งเนาะ แต่มันก็จะมีตรงเนี้ย มันมีตรงนี้นะฮะ1 2 3มันมีตรงนี้ตรงนี้มันจบหรือยังนะฮะเดี๋ยวเราไปวัดดูตรงนี้ว่า มันเล่นชุดนี้จบหรือยัง ชุดนี้ก็ ยังไม่จบนะฮะชุดนี้ยังไม่จบเนาะ ก็คือชุดนี้เนี่ยมันวิ่งจาก PO ตรงนี้แหละนะฮะมันวิ่งจาก PO ตรงนี้แหละ มันควรที่จะไปจุดนี้นะ ก็คือมันควรที่จะไปสุดกล่องนะฮะ หลังจากที่ กราฟลงมานะฮะเบรกย้อนกลับนะฮะ แล้ว วิ่ง นะครับ แล้วกดลงมาที่ PO อีกครั้งหนึ่ง มันควรที่จะ ไปจบตรงนี้ นะครับ แต่มันเป็นการวิ่งแบบไม่ค่อยสวยฮะมันการวิ่งแบบ sideway แบบนี้ผมไม่ค่อยเล่นนะฮะที่ผมก็ไม่ค่อยเล่นผมก็จะไปหาสัญญาณ ที่มันสวยๆCAD CHF นะฮะเดี๋ยวไปดู CAD CHF ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูเนาะ ตัวนี้มีการ break line นะฮะ break line แต่เราไปดูนี่ตรงนี้มันเป็น H ไหมนะฮะ สำคัญเราต้องไปดูด้วยนะฮะว่ามันมี H หรือเปล่า ถ้าไปดูตรงนี้นะครับ ที่จริงเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยนะฮะผมอยากจะแนะนำให้เรา มาดู ปัจจุบันเลยเนาะนะฮะเพื่อจะได้ไอ้โซนปัจจุบันว่าไอ้โซนนี้เป็น H เป็น low จริงๆหรือเปล่านะฮะ คือตรงนี้ก็จะเป็น low เป็น low นะเส้นสีน้ำเงินเป็น low เส้นสีแดงเป็น H นะฮะ ไปดูที่แท่งเทียน ตรงนี้คือ H นะฮะแน่นอนอยู่แล้วเนาะ ไปดูที่ M15 นะครับ อย่างนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะฮะเดี๋ยวไปดู Trend Line สามจุดนะ trend line ต้อง3จุดนะฮะ จุดนี้ได้ไหม ตีลากมา ตีลากผ่าไปอย่างนี้นะฮะ ได้ไหมแบบนี้หนึ่งสองสามไหม ก็พอได้นะฮะตรงนี้คือ high ตีผ่าขึ้นมา ผ่าอย่างนี้นะฮะได้หมดเนาะก็ขึ้นอยู่กับสายตานะว่าเราจะผ่าแบบไหนนะ เราผ่าเพื่อจะดูแค่ไอ้ trend line เป็นชุดลายแล้วนะฮะมันมางี้มันเบรกนะฮะมันเบรกตรงบริเวณนี้ถูกไหมตรงนี้คือจะเป็นจุดที่เราจะ นำ Fibo นี่มาตีเนาะตีขึ้นไปเนาะ เห็นไหมนะฮะเราก็จะได้กล่องมาอย่างนี้ เห็นไหมนะฮะก็ ตอนนี้ราคามัน sideway อยู่ที่ PO เนี่ยนะฮะมันก็มีโอกาสที่จะร่วง นะครับมีโอกาสที่จะร่วง ลงมาเนี่ย นะครับ มันจะเป็นลักษณะ แบบนี้ SL ตรงนี้ ไอจุดเข้ามันก็จะอยู่ PO ทั้งหมดนี้นะฮะ ทุกท่านจะเห็นว่า ชุดนี้นะฮะมันก็จะทำในลักษณะของการเกิด ในกรอบ High เกิดโครงสร้าง M15 ในกรอบ High นะก็คือตรงนี้เป็นโครงสร้างของ M15 นะครับ หลุดตรงนี้ หลุดลายตรงนี้ นะครับแล้ววิ่งเข้ามาที่ PO sideway อย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือ High ของ G line นะฮะ อันนี้คือตัวอย่างนะฮะตัวอย่างที่อธิบาย นะครับ ให้ทุกท่านดูนะฮะแต่มันอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะนะทุกท่านลองไปหาอะไรที่มันสวยๆนะฮะดูนะครับหาอะไรที่มันสวยๆที่เราตี Trend Line ขึ้นมาแบบชัดเจนอย่างเงี้ย เบรกแบบนี้สวยๆอย่างเงี้ยนะฮะมันจะยิ่งดี นะครับเข้าแบบเนี้ย เนาะนะฮะเดี๋ยวเราไปฝึกกันนะฮะเดี๋ยวผมกลัวว่าวิดีโอจะยาวเกินไปนะฮะก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จขั้นสูงนะฮะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ